เดลอิงตามหลักความเป็นจริงค่ะและเดลอยู่ฝ่ายความถูกต้องค่ะเดลเป็นลูกครึ่งก็จริงแต่เดลจะไม่ยืนหยัดฝั่งกัมพูชาที่ก่อความรุนแรงแล้วทำให้ผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตไม่ลำบากใจค่ะเพราะว่าแม่เดลก็บอกเสมอว่าเดลคือคนไทยลูกไม่ต้องคิดมากหนูเลือกได้เลยว่าหนูคือคนไทยกลัวค่ะ กลัวต้องเสียคนในครอบครัวกลัว ว่าแม่จะต้องเดินทางกลับกัมพูชาแม่เดลหนีสงครามตอนที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ค่ะแม่แบบรู้สึกผิดว่าตัวเองเป็นคนกัมพูชาแม่บอกกับเดลว่าเดลโทรคุยกับแม่ตลอดแม่จะพูดคำนี้กับเดลตลอดว่า แม่ขอโทษที่แม่เป็นคนกัมพูชา
อืมแล้วเราได้ตอบกลับแม่เรื่องนี้ยังไงบ้าง
เดลพูดไม่ออกทุกครั้งที่แม่พูดคำนี้ แม่อาจจะมองว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เดลโดนทัวร์ลงโดนด่าจากคนกัมพูชาอะไรเงี้ยแต่เดลบอกแม่แล้วว่าไม่ได้เกี่ยวกับแม่เลย มันอยู่ที่จิตสำนึกและความเป็นมนุษย์ถ้าเขามองเห็นว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดเขาจะไม่เป็นแบบนี้เพราะเดลก็บอกแม่ว่าแม่มาอยู่นี่50 ปีแล้วแม่คือคนไทยคนหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แม่รักชาติไทยมากกว่ากัมพูชาเสียด้วยซ้ำแรกก็กังวลเรื่องตากับยายด้วยเพราะว่าติดต่อไม่ได้ค่ะ
อืมแล้วตอนนี้ติดต่อได้หรือยังคะ
ติดต่อได้แล้วค่ะแต่ว่าก็พยายามที่จะไม่โทรไปหาบ่อยเพราะว่า ฝั่งนู้นเขาจับพิกัด
อ๋
ค่ะ
แต่คุณตาคุณยายปลอดภัยใช่ไหมคะ
อ
ปลอดภัยค่ะแต่แค่เป็นห่วงเรื่องว่าไม่มีเงินใช้จ่ายเพราะว่าฝั่งแม่ต้องโอนให้ตากับยายประจำถ้าวันนี้กัมพูชาไม่ใช่ฝ่ายยิงก่อนเดลก็จะเข้าข้างกัมพูชาแต่ในวันนี้คุณเป็นฝ่ายผิดคุณต้องยอมรับในความเป็นจริงแล้วก็ยอมรับในการกระทำของผู้นำของคุณให้ได้ไม่ใช่ความผิดของทุกคนที่ไม่อยากจะเชียร์เดลต่อนะคะและเดลก็อยากขอโอกาสให้เห็นความสามารถของเดลสักนิดนึงการที่เดลมีเลือดกัมพูชาครึ่งหนึ่งไม่ได้หมายความว่าเดลจะเข้าข้างความไม่ถูกต้อง วันนี้เดลเลือกอยู่ข้างประชาชนชาวไทยเดลเลือกทำเพื่อคนไทย เพราะเดลรักในความเป็นไทยของเดลเดลอยากให้ทุกคนมองมาที่ตัวเดลจริงๆไม่ได้มองที่สัญชาติหรือว่าชาติกำเนิดของเดล